ครับสวัสดีครับวันนี้ สวัสดี FC นะครับที่ติดตามช่อง somsak farmer นะครับ วันนี้เราจะมาเก็บแตงโมที่เราปลูกไว้นะครับ แตงโมเราอายุครบ 65 วันนะครับวันนี้ พันธุ์ที่เราปลูกนี่คือเมย่าพัดนะครับพันธุ์ที่อร่อยที่สุดนะครับวันนี้เราจะพามาเก็บกัน นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะครับ ครับผม คือตอนนี้เราเก็บได้ทุกลูกนะครับนี่ ลูก นะครับวันนี้ปีนี้อาจจะไม่สวยหน่อยนะครับเพราะว่า อากาศไม่ดีนะครับลมแรงเจอลมแรงใบเราแห้งหมดเลยนะครับปกติใบจะสวยมากแต่วันนี้ลมแรงเป็นทุกคนนะครับ ที่ปลูกช่วงนี้เป็นเหมือนกันหมดทุกที่ทุกเจ้าเลย นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บกันเลยวันนี้ เรามาร์กไว้เรียบร้อยนะครับไม้เรา ที่ว่า65วันเก็บได้นะครับ ครับ ตัดกันได้เลย นี่นะครับลูกสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าได้อายุ เราจะสังเกตที่มือนะครับมือเขาจะแห้งนะครับอายุ65วัน ครับมือเขาจะแห้ง นี่คือสามารถเก็บได้นะครับสุกแน่นอนนะครับ ครับ เราก็จะมา ตัดแตงโมกันวันนี้ นะครับ ลูกสวยๆ สวยๆ นะครับ สวยเลยนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณโลกว่าๆนะครับ แต่ละลูก ลูกสวยที่สุดก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ปีนี้ เพราะอากาศไม่ดีนะครับ
ก็ไปไว้บนรถ ไปไว้บนรถเราอยู่นี่
เก็บผลผลิตแล้วนะครับ นี่แหละก็ เราจะนำไปขายนะครับ ปีนี้ แต่ไม่ค่อยสวยนะครับ นี่ลูกใหญ่ที่สุดก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ โอเคครับ มามามาช่วยหน่อย ปีนี้ผลผลิตเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวปีหน้าเรามาติดตามกันใหม่นะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ